ณดินแดนอันเงียบสงัดของป่าลึก ที่ซึ่งความวุ่นวายของโลกภายนอกไม่อาจย่างกรายเข้ามาถึง ที่แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงต้นไม้และขุนเขา ทว่ายังซุกซ่อนมรดกทางปัญญาอันล้ำค่า ที่ถูกส่งต่อผ่านกาลเวลามานับร้อยปี นั่นคือรอยธรรมและหลักคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์ผู้เป็นดั่งประทีปดวงใหญ่ ส่องสว่างนำทางในสายพระกรรมฐาน คำสอนของท่านหาใช่เพียงตัวอักษรที่จารึกไว้นิ่งสนิทในใบลานหรือคัมภีร์ แต่คือแผนที่แห่งจิตวิญญาณที่มีชีวิต ชี้นำให้มนุษย์กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงภายใน เป็นการเดินทางย้อนทวนกระแสโลกกลับมาสำรวจจิตของตนเอง ซึ่งท่านย้ำเสมอว่าเป็นจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นโรงละครที่สร้างได้ทั้งสวรรค์แห่งความสุข และนรกแห่งความทุกข์ ทุกรวมถึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น หัวใจสำคัญที่หลวงปู่มั่นเพียรเน้นย้ำแก่ศิษยานุศิษย์อยู่เสมอ คือเรื่องของการฝึกจิต ท่านมักเปรียบเปรยไว้อย่างเห็นภาพว่า ธรรมชาติของจิตที่ขาดการฝึกฝนนั้น ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ เฉกเช่นเดียวกับน้ำ หากเราปล่อยปละละเลย จิตย่อมไหลไปตามแรงดึงดูดของกิเลส ความอยาก และอารมณ์ฝ่ายต่ำได้โดยง่าย ดังนั้น
การทำสมาธิภาวนาในแบบฉบับของท่าน จึงไม่ใช่เพียงแค่กิริยาของการนั่งหลับตา หรือเดินจงกรมเพื่อให้ดูสงบภายนอกเท่านั้น แต่คือการทำงานภายในที่เข้มข้น คือการสร้างสติให้ตื่นรู้และเท่าทันทุกขณะจิตที่ไหวติ่ง ท่านเปรียบจิตของปุถุชนเหมือนกับพยัคฆ์ร้าย ที่มีความดุและพยศ หากปล่อยให้ออกมาเพ่นพ่าน ย่อมทำร้ายเจ้าของและผู้อื่น แต่ครั้นจะกำรัดเสียโปนี้ เราไม่อาจใช้กำลังหักหานได้เพียงอย่างเดียว จำต้องอาศัยความเพียรเป็นเครื่องพันธนาการ และใช้ปัญญาเป็นกรงขัง เพื่อฝึกให้มันเชื่องอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนกระทั่งจิตที่เคยดิ้นรนฟุ้งซ่าน ยอมสยบลงด้วยความสงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิ และเมื่อนั้นเองที่ความสว่างไสวแห่งปัญญาจะผุดพรายขึ้น ทำให้เรามองเห็นโลกตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่บิดเบือนไปตามความรู้สึกที่เราอยากให้เป็น เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่น ท่านจะพาวิเคราะห์เจาะลึกไปถึงแก่นของกายคตาสติ หรือการพิจารณากาย ซึ่งเป็นวิหารธรรมที่หลวงปู่มั่นใช้สอนให้ศิษย์พิจารณาอยู่เสมอ ท่านสอนให้เรามองทะลุเปลือกนอกที่ฉาบทาด้วยความสวยงามปรุงแต่ง
มองให้ลึกเข้าไปถึงเนื้อแท้ของสังขารที่เต็มไปด้วยความเสื่อมสลาย ท่านชี้ให้เห็นว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่ที่มารวมกันชั่วคราว มีความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นปลายทาง เพื่อให้เราถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวกู ของกู การพิจารณาถึงความเน่าเปื่อย หรือโครงกระดูกเช่นนี้ ไม่ใช่เพื่อให้เราเกิดความหดหู่ท้อแท้ต่อชีวิต แต่กุศโลบายนี้มีไว้เพื่อให้จิตเกิดความเบื่อหน่ายในตัณหา และนำไปสู่การปล่อยวางอย่างแท้จริง เมื่อใจฉลาดพอที่จะไม่เอาความสุขไปผูกติดไว้กับร่างกายที่ต้องร่วงโรย ความทุกข์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสังขาร ย่อมไม่อาจย่างกรายเข้ามากัดกินใจได้ นี่คือรสชาติของอิสรภาพที่เหนือกว่าความสุขทั้งโลกทั้งปวง เป็นความเบาสบายเมื่อเราวางของหนักที่แบกมาตลอดชีวิตลงได้ ในยุคสมัยปัจจุบันที่โลกหมุนเวียงไปอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและสิ่งเร้าที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน คำสอนของหลวงปู่มั่นเรื่อง ความวิเวก จึงเปรียบเสมือนเข็มทิศที่เที่ยงตรงที่สุดสำหรับคนยุคเรา ท่านไม่ได้หมายความเพียงแค่การหลีกหนีผู้คนไปซ่อนกายในป่าเขาหรือถ้ำลึกเท่านั้น แต่ความหมายที่ลึกซึ้งกว่า คือการสร้าง
ป่าในใจให้ขึ้นท่ามกลางความวุ่นวาย คือศิลปะแห่งการรักษาใจให้สงบเย็น แม้จะยืนอยู่ท่ามกลางพายุแห่งปัญหา ท่านสอนให้เราฝึกตนเป็นผู้สังเกตการณ์เฝ้ามองอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความโลภ หรือความหลง ให้เห็นว่ามันเป็นเพียงแขกที่มาเยือนแล้วก็จากไป ไม่ใช่กระโจนลงไปเล่นในกองไฟแห่งอารมณ์นั้น จนตัวเองต้องมอดไหม้ การมีสติรู้เท่าทันจิตตนเองในทุกย่างก้าว คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดในโลก ที่เต็มไปด้วยความผันผวนและความไม่แน่นอน บทสรุปแห่งมรดกธรรมที่หลวงปู่มั่นทิ้งไว้ให้แก่โลก จึงเป็นบทพิสูจน์ที่ทรงพลังว่า ธรรมะของพระพุทธองค์คือสัจธรรมความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติ โอปนยิโก ท่านไม่ได้สอนให้เราเชื่อเพียงเพราะท่านเป็นอาจารย์ หรือเชื่อตามตำราที่ท่องจำกันมา แต่ท่านท้าทายให้เราลงมือทำจนเห็นผลประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง เส้นทางป่าดงพงไพรที่ท่านได้บุกเบิกถากถางไว้ด้วยความยากลำบาก เลือดตาแทบกระเด็นในการต่อสู้กับกิเลส คือเส้นทางสายเอกที่นำไปสู่ความสงบเย็นที่ยั่งยืน หากเราสามารถนำเพียงเสี้ยวหนึ่งของความสงบจากป่าแห่งนี้ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกฝนจิตให้มีที่พึ่ง
มีสติเป็นเครื่องคุ้มกัน เราจะค้นพบคำตอบว่า สวรรค์วิมาน หรือแม้แต่นิพพานนั้น ไม่ได้อยู่ไกลสุดขอบฟ้า และไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่มันประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคง ในใจที่ฝึกดีแล้วของเรานั่นเอง
เสียงดนตรีขลุ่ยผิวแว่วหวานพลิ้วไหว แล้วค่อยๆเลือนหายไปอย่างนุ่มนวล พร้อมภาพกราฟิกที่ขึ้นตัวอักษรคำสอนสั้นๆ แต่ทรงพลังว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้